ทางด้าน Treasure ค่ะ อีกหนึ่งบอยกรุ๊ประดับแถวหน้าของวงการเพลง K-POP ก็สามารถพา The Second Step Chapter 1 ซึ่งเป็นมินิอัลบั้มชุดแรกของวงที่แฟนๆ ทั่วโลกเฝ้ารอฟังมานาน ทะยานขึ้นอันดับหนึ่งบน iTunes อัลบั้มชาร์ตได้ในหลายประเทศทั่วโลก นอกจากนี้ก็ยังขึ้นถึงอันดับ 2 บน iTunes อัลบั้มชาร์ตในทวีปยุโรปบางประเทศด้วย มินิอัลบั้ม The Second Step Chapter 1 ของวง Treasure ขึ้นอันดับ 1 บน iTunes อัลบั้มชาร์ตได้ถึง 30 ประเทศทั่วโลกค่ะ ทั้งออสเตรเลีย บราซิล ชิลี อินเดีย อินโดนีเซีย เม็กซิโก นิวซีแลนด์ ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ เวียดนาม รวมถึงประเทศไทยด้วย โดยมินิอัลบั้มชุดนี้สามารถขึ้นถึงอันดับ 4 บน iTunes อัลบั้มชาร์ตในสหรัฐอเมริกาค่ะ ในส่วนของเพลง จิกจิน ซึ่งเป็น Title Track ของอัลบั้ม สามารถเดบิวต์ได้ในอันดับที่ 15 บน Worldwide iTunes Song Chart และทะยานขึ้นสู่อันดับ 1 บน iTunes Top Song Chart มากกว่า 10 ประเทศทั่วโลก ซึ่งก็รวมถึงมาเลเซีย ลาว เปรู ซาอุดิอาระเบีย แล้วก็ไทยด้วย เรียกได้ว่ามินิอัลบั้มชุดแรกของ Treasure สามารถไต่อันดับชาร์ตอัลบั้มและชาร์ตเพลงฮิตของทาง iTunes ได้ทั่วทุกมุมโลกจริงๆค่ะ